เผยชุดเกรซ กาญจน์เกล้าไปเดินถนนเยาวราช เผยชุดเดินเยาวราชเกรซธรรมดาโลกไม่จำไปซื้อเกาลัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่คอนเทนต์คอนใจสำหรับนางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้าที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่พราวเสน่ห์เหลือล้น ไม่ว่าจะแซะภาพมุมไหนช็อตไหนก็ปังเอาอยู่จนละสายตาไม่ได้ อย่างล่าสุดก็ทำเอาไอจีแทบแตกเมื่อเกรซ กาญจน์เกล้า แต่งชุดสวยจัดหนักจัดเต็มไปเดินถนนเยาวราชในช่วงเทศกาลตรุษจีน พร้อมซื้อเกาลัดยอดนิยมเขียนแคปชั่นว่า เสียใจด้วยนะเกาลัด แต่เขาไม่รักไว้ เป็นอีกหนึ่งลุคสวยฟาดแบบไม่แคร์ใคร เปลี่ยนเยาวราชให้เป็นรันเวย์สวยปังสุดๆ